สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องชายน้อยรถเกี่ยวคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากมื้อนั้นนะครับที่ ผมลดราคานะครับซอยเหลือพี่น้อง ชาวนาเนาะ ไร่ละ150 บาท ตอนนี้ไปนำบ่ทันเลยครับพี่น้อง จนได้เอา คันที่สองมาซอยครับ อันนี้เอาชายกล้องมาซอยครับมื้อนี้ บ่ทันแล้วครับ แต่ก็ยังสู้คือเก่าครับพี่น้องครับ ไร่ละ150คือเก่า แล้วก็ ปั่น450ครับ พิเศษให้สำหรับพี่น้องชาวนาเลยครับพี่น้องครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ผู้ใดที่ สิไถนานะครับ ราคาพิเศษอีหลีพี่น้อง ไถไร่ละ150ปั่น450ถ้าเกิดไถแล้วบ่ให้ปั่นนี่ก็คือไร่ละ300นะครับ อันนี้เจ้าของนาเพิ่นเป็นจังได๋พ่อใหญ่ ลดราคาให้ค่าไถเหลือไร่ละ150 บาท
เออก็ใครอยู่ใครอยู่สักทีละสั้น
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือ เห็นบ่ลดให้อีหลีบางพี่น้องบางคนเพิ่นคอมเมนต์มาแหม เพิ่นว่า รถอีหยังคือรถแนวนี้มันแม่นบ่ฮือเพิ่นว่าแม่นครับแม่นนี่ฟังจากปากเจ้าของนาแล้วครับนี่ ไถไร่ละ150อีหลีครับพี่น้องครับบ่ได้ตั๋วเลยเนาะพ่อใหญ่
ครับครับครับ
ปั่นไร่ละ450เนาะ
ครับ
นี่ครับ เอาสองคันมาซอยเลยมื้อนี้ งานบ่ทันแล้วครับ พี่น้องติดต่อเขามาอยากไถ หลาย แต่เสียอย่างเดียวไถได้มื้อละหน่อยคันไถได้มื้อละ100ไร่นี่คือสิดีเนาะ บรรยากาศนี่ฝนตกซุมื้อครับพี่น้องทางนี้ ทางบ้านชายน้อยสกลนครครับฝนตกซุมื้อเด้ หว่านข้าวนี่ก็จักสิออกบ่ออกครับพี่น้อง ผู้ใดที่เบิ่งคลิปชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เป็นจังได ฝนทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดเนาะตกดีคือทางบ้านชายน้อยบ่ หว่านข้าวนั่นหว่านข้าวนำก็บ่ทันครับพี่น้องครับ ฝนตกซุมื้อซุมื้ออีหลีเด้อครับ อันนี้ เป็นลีลาของชายกล้องนะครับ ครับรถไถบัดนี้ บ่ได้เก่งแค่ขับรถเกี่ยวนะครับ นี่ครับรถไถก็เก่งนะครับ แต่กี้ก็ เป็นลูกน้องชายน้อยทั้ง ขับรถไถทั้งขับรถเกี่ยวนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นไปรับจ้างชายน้อยขับรถเกี่ยวจนเพิ่น มีเงินนะครับมีเงินมาดาวน์รถนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเพิ่น นี่ครับเป็นคน ขยัน แล้วก็ ขี้เหนียวครับ ใช้กล้องนี่ ลีลาการขับรถครับ บ่ธรรมดาคันยกล้อได้ยกไปแล้วครับ ยกล้อให้เบิ่งนะ ยกล้อให้เบิ่งนะ พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งยกล้อให้เบิ่งนะ บัดเทื่อนี้มาเบิ่งลีลาชายบึ้งนะครับยังเก็บอันนี้เห็ดเพาะอยู่ตัวนี้นะทางนั้นก็ได้ ยากนำแต่ในเห็ดเพาะล่ะครับนี่ ฟ้าก็ฮ้องมากครับพี่น้องครับฟ้ามืด นี่ครับพี่น้องตกซุมื้อครับ ฝนตกซุมื้อนี่ เจ้าของนาเพิ่นกะ เคลียร์หาหยังล่ะพ่อใหญ่ หากระปูบ่ หาเห็ดเพาะบ่ โอ้เห็ดเพาะหลายเด้อครับพี่น้องครับ เมื่อเช้าน่ะผมเอารถมาไถนาก่อนชายบึ้งเนาะ ผมเหยียบทิ่ม ไปอันวังกระสอบหนึงนี่คันแม่นเก็บเอานะ เหยียบทิ่ม แล้วก็ มันบ่อยากครับมันหลายพี่น้องรู้จักอันนี้เห็ดเพาะซุคนเนาะ มันหลายครับก็เลยบ่อยากก็เลยเอารถเหยียบทิ่มแล้วก็ดันทิ่ม ใส่คันนาไว้นะครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาหาเก็บเอา นี่ ซ้ำเห็ดเพาะสิไปหาใส่ไก่เนาะว่าไง ไว้มื้อเช้าบ่มาไหมผมเหยียบทิ่มตั้งหลายไหม
สงสัยไถพกแล้ว
มื้อก่อนอันนี้ก็ ชายบึงเพิ่นก็เก็บมากระสอบหนึ่ง กินก็ยังบ่หมดอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ทั้งครัว
พี่น้องผู้ใดอยากซื้อเห็ดเพาะ ติดต่อมาได้ครับขายเดี๋ยวนี้ถูกอีหลีครับพี่น้องครับ กิโลละ1,200ผู้ใดอยากได้ก็ โทรติดต่อมาได้นะครับกิโลละ1,200ถูกๆครับพี่น้องครับ พร้อมส่งนะครับราคานี่นะ ส่งให้แบบสดๆเลยครับ นี่งัดเอานี่ มันหน่วยหน่อยเอาอยู่บ่พี่
โอ้
เอาทิ่มรถไปยังซ้ำนี่ผมบ่เอาเลยคันผมเห็นนะผมถิ่มเลยเด้อนี่
น้อย
พี่น้องนี่
น้อย
โอ้ซ้ำนี่บ่กินแล้วครับค่าแขว โอ้ทิ่มคันแม่นเป็นผมบ่เอาได้ผมถิ่มเลยซ้ำนี่
ข้างเหงือกเนาะ
อีหยังนี่อันในมือนี่ก็เอาบ่นั่นน่ะ
มาปลูกไว้
โอ้เอามาปลูกโอ้บ่ได้ว่าสิเอาไปกินเนาะ
รถที่เหยียบ ง่ายมองง่ายมอง
บรรยากาศนะครับ ฟ้ามืดครึ้ม
สลัวสลัว
ปีนี้สงสัย ฝนสิดีแห้งบ่ปีนี้นะหว่านข้าวนำก็บ่ทัน แต่ว่าผู้เพิ่นทันก็ทันอยู่ดอกว่า แต่ว่าข้าวเฮานี่ติ
สะสม
บ่ทัน ตอนนี้น้ำก็เพียงหน้าแข้งแหละ ไปหว่านก็ยังสิออกบ่ออกครับพี่น้องครับ
ตาบุญเทียนคือมันแท้ เนี่ยตาบุญเทียนนั่น ไปหน้าบ่
เบิ่งอยู่ไกลๆพี่ละผมก็ได้ นี่ครับช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ดินอ่อนๆแบบนี้นะครับเฮาก็ไปสองคันนี่สิดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ ไปคันเดียวนี่ก็ บ่อยากปลอดภัยปานใดครับ ไปสองคันก็ยังอุ่นใจไว้แน่เด้อ
ไม่ใช่ลงตัวจริงๆ ลงตาราง
เออตาราง เป็นหน้าไฮ่น้อยๆมีป่านะครับนี่ป่านี่ก็สวยงาม หน้าไฮ่น้อยๆครับพี่น้องครับ บ้านชายน้อยบ่มีหน้าไฮ่ใหญ่ดอก น่า เป็นหยังอีกบ่บัดนี้ การ เอาเป็นหยังอีกหาแต่แนวจอดเท่านั้นมานี่ มีแต่ปรับมีแต่ปรับดีเดียวนี่ ไถไปโลดนะ เอาก้อนขี้ไถใหญ่ๆโลด นั่นเห็นบ่ครับพี่น้องครับ มีแต่ปรับแต่ปรับได้เดี๋ยวนี้ มีอันนี้ ลูกค้าชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เพิ่นก็ สนใจนะครับสนใจเพิ่นก็เลยถามว่าอันนี้ อยากให้ชายน้อยนี่เอาแบบคาดมาติดผานนะครับ ติดผานมาใส่ เพิ่นว่า ผมก็บ่แน่ใจว่าอันนี้ถ้าเกิดเฮาไถ แล้วก็เอาคาดติดผานใส่แบบนั้นนะเฮาสิไถไร่ละจักบาท มันได้ไร่ละ600อยู่บ่ นะครับแต่ว่า ผมก็คิดว่ามันก็บ่น่าได้ไร่ละ600เนาะ ก็450ก็จักสิได้บ่ได้เนาะ ถ้าเกิดมันได้ไร่ละ400นะครับ เอาผานเอาคาดมาติดผานแบบนั้นนะครับผม บ่เอาดีกว่า บ่ติดดอก มันก็ดีอยู่แต่ว่าอันผมก็สิบ่ติดดอก เพราะว่า มันสิมาลดงานผมนะ แทนที่ผมไปไถก็ไปปั่นเฮาสิได้600เฮาก็มีงานแต่ว่าถ้าเกิด เฮาติดไปมันก็สิเหลือ400นึงได้บัดนี้ งานเฮาก็น้อยลงครับ <laughs> ผม บ่เอาดีกว่า แต่ว่าดินบ้านชายน้อยมันก็บ่เหมาะสมสำหรับใส่คาดเด้อครับพี่น้องครับ มันแข็งครับดินมันแข็งแล้วก็หินก็หลาย บ่เหมาะครับ ปั่นเอาดีกว่า เอาคลิปนี้แค่นี้แหละครับพี่น้องครับ งานหลายแห่งครับเดี๋ยวนี้ ไถไร่ละ150ครับ บ่ทันแล้วครับ